วันนี้พามาชมคอนโดนะครับที่จัดได้ว่าถูกที่สุดแห่งหนึ่งในบางแสนคอนโดแห่งนี้นะครับอยู่ติดกับม.บูรพาโดยที่สามารถเดินจากคอนโดไปยังมหาลัยได้เลยคอนโดห้องนี้นะครับขายอยู่เพียง 710,000 บาทเท่านั้นเองครับซึ่งเป็นราคาที่ต่ำกว่าราคาประเมินของราชการ และก็ต่ำกว่าราคาประเมินของธนาคารครับโดยราคาประเมินของราชการนะครับอยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่า ส่วนราคาประเมินของธนาคารนะครับอยู่ประมาณ 900,000สำหรับใครที่ต้องการซื้อคอนโดแล้วกู้ได้ 100%นะครับหรือกู้เกินนะครับห้องนี้ตอบโจทย์ครับนอกจากอยู่ใกล้มอบูแล้วนะครับคอนโดนี้ก็ยังอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวของบางแสนนะครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนนะครับสามารถปล่อยเช่าให้กับนักท่องเที่ยวรายวันได้ หรือใครที่ทำงานอยู่แถวบางแสนนะครับแล้วก็ต้องเช่าห้องเดือนนะครับลองมาดูห้องนี้นะครับเผลอๆนะครับค่าผ่อนอาจจะถูกกว่าค่าเช่ารายเดือนด้วยซ้ำไปครับโครงการมีสาธารณูปโภคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำฟิตเนสนะครับเมื่อเทียบกับราคาแล้วนะครับคุ้มค่ามากครับราคาแค่ 710,000 บาทเท่านั้น